สวัสดีค่ะ บ้านสวนนกสวยนะคะ วันนี้ไม่พาไปคอกนกแล้ว เสียงดังมาก นกเขาคุยกันเสียงดังมากเลย ดูไก่แล้วกันนะคะ บรรยากาศดีดีค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ วันนี้อากาศฝนตก ฝนตกอากาศก็สดชื่นค่ะ ต้นไม้นี่ถ้าเราปลูกเอาไว้นะคะ เราก็จะไม่จำเป็นว่าต้องดูแลเขาดีมาก ปลูกแล้วก็ดูนานๆครั้งก็ได้ค่ะ เพราะดูทุกวันมันจะไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ นานๆมาดูทีก็ได้ ปลูกทิ้งเอาไว้ หลงๆไปเดี๋ยวก็โตแล้ว ปลูกหลงๆลืมๆทิ้งไว้เดี๋ยวก็โต ความสวยงามของบ้านสวนนะคะ ฝนมา ต้นไม้ที่พวกกระชายพวกขิง นี่ค่ะ ขึ้นเต็มไปหมดเลย พวกกระชายพวกขิงนะคะ นี่คือกระชายนะคะ หน่อกระชายกำลังขึ้นเต็มไปหมดเลย ขิงขมิ้น มีหมดเลยนะคะ นี่คือขมิ้น มือบอลซะอย่าง ยังไงก็ได้กินค่ะ พวกกระชาย กระชายกำลังงอก เต็มไปหมดเลยนะคะ มะยงชิดก็ แตกใบอ่อน สวยเลยนะคะ สวยมาก นี่ต้นบุกนะคะ ต้นกระบุก ต้นบุก แล้วนี่ก็คือใบชะพลู ปลูกไว้อย่างนี้แม่ค้าก็มาชิงซื้อนะคะ แม่ค้าก็จะมาซื้อมาให้กิโลละยี่สิบห้าบาท เนี่ยค่ะ ชะพลูนะคะ เขาก็มาตัดเอาเอง เราก็มีหน้าที่รับตังค์อย่างเดียวเลยค่ะ ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านสวนนะคะ อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับไก่ อยู่กับนก ถึงเวลาก็ ค่อยลงมาดูเขาทีที ต้นไม้ อันนี้ กองขยะ ขยะ รกไปหน่อยขยะ ดูมะม่วงค่ะ เต็มไปหมดเลยปีนี้มะม่วงเยอะมากเลยค่ะ มะม่วงแก้ว มะม่วงแก้วก็ไม่รู้จะ กินยังไงหวาดไหว เยอะ มะม่วงแก้วเยอะมากเลยค่ะ จะกินยังไงไหว เยอะจริงๆ บ้านไม่มีก็ไม่มีเลยนะคะเขาไม่ปลูก เขาบอกว่าปลูกทำไม เมื่อไหร่จะได้กิน ซื้อกินดีกว่า มันก็ใช่ค่ะซื้อกินดีกว่า แต่นี่ไม่คิดอย่างนั้นนะคะ คิดว่า ปลูกปลูกไปเถอะ ถ้าเรา ไม่อยู่แล้วมันก็ยังอยู่ ต้นไม้มันก็ยังอยู่นะคะถ้าเราไม่อยู่แล้วต้นไม้มันก็ยังอยู่ ลูกหลานเราก็ได้กินต่ออีกเก็บเกี่ยวผลผลิตได้กินต่อใช้ต่อ อันนี้คิดยาวๆนะคะไม่ได้คิดแบบ จะปลูกทำไม ซื้อเขากินดีกว่านี่คนคิดอย่างนี้ก็มีนะคะ แต่ที่นี่ไม่ได้คิดอย่างนั้นนะคะพี่ไม่คิดอย่างนั้น คิดว่าปลูกไว้ ต้นไม้มันก็อยู่เหมือนกับเราใช้ชีวิตอยู่นี่แหละค่ะ ถ้าเราไม่อยู่แล้วต้นไม้ก็ยังอยู่ คนที่จะได้ผลประโยชน์ก็คือลูกหลานของเรา ลูกหลานของเราจะได้รับผลประโยชน์ต่อไปนะคะ ต้นไม้คือชีวิต จริงนะคะต้นไม้คือชีวิต ให้ชมสวนสวยๆนะคะ วันนี้เดินมาไกลไม่ได้ยินเสียงนก ขอพอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะคะ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ